ของโยมอาการดีวันดีคืนไหม
ไม่ครับก็อยู่อย่างนี้ตลอดครับ
อายุโยมยายเท่าไหร่
92
92ผมนี่มือก็บวมด้วยนะ ตัวใหญ่ๆนะพุทโธสามคำพุทโธ พุทโธพุทโธ การเกิดขึ้นในเรื่องของธรรมสัญจร เมตตาธรรมค้ำจุนโลกก็คือโควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ ประชาชนญาติโยมเดือดร้อนและโดยเฉพาะ คณะสงฆ์ซึ่งมีกรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมทั้งเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเป็นประธานได้มีความห่วงใย ต่อญาติโยมก็เลยมี ความดำริของคณะสงฆ์ว่า วัดใดที่พอจะมีกำลังที่จะช่วยเหลือญาติโยมที่กำลังเดือดร้อนอาตมาก็ได้น้อมรับพระบัญชา จากเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชและคณะสงฆ์ในมติของมส.พัฒนาก็คือลงพื้นที่ แล้วก็ไปเห็นญาติโยมที่มีความลำบากอยู่3แบบแบบหนึ่ง จนที่ อดอยาก 2จนที่ลำบาก 3จนแต่ยังมีกินมีใช้มีหนี้สิน กับข้าวต้องทำกินเองหุงเองลูกชายหรือว่าเขาซื้อมาสำเร็จ
บางทีก็ ผมกินไม่ค่อยได้ครับ
แล้วกินอะไรเนี่ย
บางทีก็กิน บางทีมันก็อ้วกออกหมดอย่างเงี้ยคลื่นไส้ปากกระป่วนไปหมด
มีผู้ศรัทธาได้เข้ามาสมทบร่วมในโครงการทั้งข้าวสารเสื้อผ้าอาหารยารักษาโรคพร้อมทั้ง จตุปัจจัยก็เลยเป็นที่มาของการได้ช่วยเหลือมากขึ้นไปโดยลำดับตามกำลังที่จะ ทำได้
ครับ
แล้วทำมานานยังอาชีพนี้
โอ้ยบ่นานหรอกครับ2-3 มื้อบ้านก็อยู่บ้านหนองสังพุ่นล่ะครับ
ได้วันกี่บาทเนี่ย
โอ้ยจังเทื่อของเต็มรถเนี่ยก็ได้เงิน100กับ50 บาท
เดี๋ยวขนมข้าวมา
ครับ
แบ่งกันอย่างอื่นบ้าง ก็เอาข้าวไปสิยากเนาะ
ยากนะครับ
เดี๋ยวเงินช่วยไปเลยดีกว่า
ครับครับ
ก็ให้10,000ไป
ครับ
เก็บไว้เด้อเงิน10,000เด้อ
โอ้สาธุ
เก็บไว้เด้ออย่าไปกินเหล้าเด้อ
โอ้ยผมกินเหล้าบ่เป็นอาจารย์เอ้ยครับ
โยมยายหนาวไหม โยมยายเป็นอะไรไปหาหมอ
ความดันขึ้นสูง
ความดันสูง โยมยายเหมือนคนใจบุญนะเนี่ย มียายอ่านออกไหมเนี่ย เขียนว่าอะไร
พุทโธ
พุทโธ เอายายถือแบมืออึ๊บเดี๋ยวมี
ชีวิตมนุษย์เกิดมาเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักชีวิตตามความเป็นจริงเราจะมีแต่ความทุกข์แต่ทุกข์อย่างไรมีสติทุกอย่างใดที่เราจะมีที่พึ่ง
แว่น ยายต้องการแว่นแบบไหน ยายได้ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท
ก็เลยสอดแทรกธรรมะให้รู้จักการภาวนารู้จักการสวดมนต์รู้จักการกำหนดจิตแล้วก็รู้จักวิธีคิด
ไปดูบ้านหน่อยได้ไหม
ได้
แล้วนี่คือบ้านยายเหรอ
พระมาเช้า ทีนี้คนแก่ก็ทำอะไรก็ ลืมไอ้นั่นลืมไอ้นี่ก็หาไป
มีปีโป้มาเปล่า ฮะเมื่อกี้เห็นอยู่ถุงหนึ่งปีโป้ใช่ไหม ทำดีก็ได้ดียายมียาหอมด้วยนะ มียาหอม
มีหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาณเข้าไปโปรดญาติโยมใช้อะไรเป็นตัวตัดสินทำไมไปโปรดแต่ละคนทำไมจึงให้ไม่เท่ากันทุกอย่างเราจะสัมผัสได้ด้วยตัวเราเมื่อลงไปถึงในเป้าหมายที่เราจะอนุเคราะห์ช่วยเหลืออย่างเช่นบ้านบางหลังเนี่ยเหมือนจะเพพังแล้วเราก็ดูว่าโดยสถานะเขาก็คงจะลำบากแน่นอนในเรื่องของการเป็นอยู่อันนี้เป็นตัวตัดสินในเบื้องต้นเป็นภาพลักษณ์ก่อนสองพอเข้ามาแล้วบุคคลเป็นผู้ตัดสินอาตมาก็จะมองว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหนเมาเหล้าไหมขี้เกียจไหมมีเหตุผลไหมทุกอย่างก็จะมองว่าการทำตัวว่าเขาทำตัวแบบไหนถ้าคนนั้นกินเหล้าอาตมาก็จะให้แค่ข้าวปลาอาหารหรือให้สติเขาบอกเขาว่าถ้าเราไม่ช่วยตัวเองเป็นเบื้องต้น คนอื่นเขาก็จะไม่กล้าที่จะช่วยเรา
วิทยุเปิดฟังธรรมะกันนะไป นี่มีหนังสืออิติปิโสก็ไปท่องซะ
สิ่งที่ธรรมสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลกที่ได้ ทำมาต่อเนื่องมาร่วมปีแล้วหรือหลายๆเดือนแล้ว เสียงตอบรับจากญาติโยมและประชาชน พร้อมทั้งคณะสงฆ์เนี่ยทุกคนมองว่าวัดประชาและเราร่วมกันอยู่ในชาติเราเนี่ยมันเหมือนเรากำลังเข้าหาซึ่งกันและกันวันนี้ญาติโยมเห็นพระไม่ใช่คือผู้ขอ แต่พระจากนี้ไปต้องเป็นผู้ให้ สอง พระจะต้องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้คน ได้มีคำว่าการตื่นรู้ของสัจธรรมชีวิตจะได้ไม่ประมาท ในชีวิต และข้อสามสิ่งที่สำคัญก็คือ วันนี้ทุกคนสามารถทำให้บ้านเรานี้เป็นวัดได้วัดอยู่ที่คุณธรรมในใจเรา วัดอยู่ที่การนั่งสมาธิอยู่ในจิตเรา วัดอยู่ที่ความประพฤติในตัวเราจึงเกิดคำว่าการได้ร่วมจิตร่วมใจ ให้ธรรมสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ด้วยมีกำลังของญาติโยม ที่ต้องการจะทำแบบที่อาตมาทำ
มีคนแก่ป่วยเหรอ
ครับ
มีคนแก่ป่วยโอ
กำลังกินข้าวทำข้าว้ 90 กว่าแล้ว93เดินไม่ได้
เดิน
กินข้าว
หู
หูไม่ได้ยินครับตาแกดี
แต่ยังกินได้อยู่เนาะ
อาตมาจึงรู้สึกศรัทธา
ก็ยังอร่อยอยู่
ในกรรมดีตรงนี้ แล้วก็ได้เห็นว่าสิ่งที่อาตมาทำได้สะท้อนไปสู่โลกใบนี้ทั้งใบ แล้วมีผู้ตอบรับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยทุกคนเห็นประโยชน์ ทั้งการให้ธรรมะ ทั้งการเจือจานแบ่งปันทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ความสุขแท้จริงบางครั้งไม่ใช่คือความร่ำรวยหรือการแย่งชิง แต่การรู้จักเข้าใจผู้อื่น และการได้รู้จักหยิบยื่นตามโอกาสที่เราพึงทำได้นี่คือความสำเร็จที่อาตมากำลังถ่ายทอดไปสู่ ญาติโยมและสิ่งที่ญาติโยมได้ก็คือ คุณธรรมและความสุขคือการให้ นั่นแหละคือคำตอบว่า สังคม ยังต้องมีความดี เป็นการจรรโลงไว้ในโลกใบนี้อยู่ ก็ขอเจริญพร
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ